สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซบอีสานมาแล้วนะคะ แล้วก็ติดตามรับชมช่องเครือข่ายของเราด้วยดีเสมอค่ะ อ้าวเชฟยัน <laughs> ไปไงมาไงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวสวน
เอาเที่ยวสวนนะครับโอ้โห เล่นมาแอบ คุยกับใครอ่ะคุณคุยกับใคร
ไปไงมาไงคะ มาทำอะไรคะเชฟ
วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี ครับ วันนี้ผมมาถ่าย
เอ็มวี
เอ็ม วี ครับมาเจอแซ่บอีสานพอดีนะครับเดี๋ยวจะชวนแซ่บอีสานไปเป็นนางเอก
ได้เลยค่ะ ได้เลยเต็มใจค่ะ เอ็มวีเพลงอะไรคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านครับเชฟยันมาแล้วนะครับก็กลับมาพบมาเจอมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องบองโอนกรุ๊ปกรุ๊ปกันเนี่ยเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาเที่ยวสวนนะครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ เราจะไป ถ่าย เอ็ม วี พอดีมาเจอแซ่บอีสานคุณลอยมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ลอยมาได้ชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ
วันนี้ขอยืมตัวไป
โอ้ยได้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 
ได้ยังไม่รู้เลยเอาไปไหน
เอ็มวีอะไร <laughs> ได้ไว้ก่อนได้หมดค่ะ ให้ไปไหนก็ไปทำอะไรก็ทำ
เราไปถ่าย เอ็ม วี เพลงอ่า สาวกกตูมครับท่านผู้ชม แล้ววันพรุ่งนี้ฝากช่องแซ่บอีสานมาแล้วด้วยครับวันพรุ่งนี้เราจะออก เอ็ม วี ชุดนี้นะครับ เจ็ดนาฬิกาวันพรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ทั้งวันนะครับ
วันอาทิตย์ที่เจ็ดเนาะ
วันอาทิตย์ที่เจ็ดแล้วก็ออก เอ็ม วี นะครับสาวกกอกนะครับ คอยติดตามชมได้นะครับมีทั้งบรรยากาศบ้านกกอกแล้วก็บรรยากาศหลายๆที่นะครับหลายคนยังไม่เคยเห็นบ้านกกอกกกตูมวันพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนครับเดี๋ยวยืมน้องแซ่บอีสานมาแล้วไปเป็นนางเอก
ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลย
<laughs> สาวกกตูมนี่ต้องนมใหญ่ๆนะครับ
นมใหญ่
ครับคุณมีคุณสมบัติพอหรือเปล่า
พอไหม
<laughs> คุณสมบัติน่าจะได้อยู่ครับท่านผู้ชม
พอไหมพอไหม
<laughs> ต้องเอาอะไรหนุนไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวยัดเยอะๆค่ะ ยัด ช่วยช่วย
ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแซ่บอีสานมาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่อยู่ในเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะครับก็วันนี้มาเจอน้องแซ่บอีสานพอดีก็เลยอยากจะฝากผลงานเพลงนะครับ สาวกกตูมนะครับเป็นเพลงล่าสุดที่จะออกวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทางผู้แต่งนะครับเขาก็จะมอบให้โรงเรียน
อืม
บ้านกกตูมนะครับอาจจะเป็นครับเป็นค่าขนมน้องๆนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับเพราะว่าปูเข็มเขาแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับก็อย่าลืมเข้าไปชมเพลงหลังๆนะครับก็มีด้วย
ปู่เข็มใช่ไหมคะ ค่ะ <laughs>
ลุงพลลำพันธ์สายันลำพึงแล้วก็
ค่ะ
ยูทูบเบอร์เหอเรือนจำแล้วก็สาวกกตูมจำเพลงตัวเองแทบจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอีกครับมีอีกเยอะแยะมากมายผลงานเพลงนะครับเดี๋ยวจะรังสรรค์ออกมานะครับก็อย่าลืมเข้าไปชม เอ็ม วี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำจากโทรศัพท์ทำด้วยปัญญาของเรานะครับทำจากโทรศัพท์แล้วก็ไม่มีการอะไรล่ะ ที่จะมีค่าใช้จ่ายเลยเยอะนะครับแล้วก็ทำเล็กๆน้อยๆนะครับรายได้ส่วนหนึ่งก็มอบให้
ค่ะ
ค่าขนมนักเรียน เมื่อวานเมื่อวานผมไปทำทำหน้าไปร้อยไหมมา
ค่ะ ครับ
ก็เลย
มองนู่นหน้าจอ
ท่านผู้ชมครับผมไปร้อยไหมมานะครับก็ว่าจะหมอคุณหมอบอกว่าอย่ายิ้มมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไหมมันจะขาดนะครับก็เลยเนี่ยมาวันนี้ขาดหมดเลยเพราะว่าแซ่บอีสาน แซ่บอีสานพาผมหัวรอดเลยตอนนี้
ครับ
ไหมขาดหมดเลยที่ร้อยมา ยังไงก็ จะเนี่ยจะเอารายได้ส่วนนี้แหละหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะไปร้อยไหมคืนครับท่านผู้ชมแล้วเหลือจากนั้นก็จะมอบให้
ค่ะ
นักเรียนบ้านบ้านกกตูมเนาะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมช่วยเชฟด้วยนะคะว่าเชฟไหมขาดหมดแล้ว จะ <laughs> ได้มีตังค์ไปร้อยไหมนะคะ
คุณหมอ คุณหมอก็ไม่ให้หัวล่อครับผมก็ลืมไปพอดีมาเจอท่านผู้ชมก็ดีใจก็เลยหัวล่อขาดหมดเลยก็กลับมาเหมือนเดิมครับเป็นเหมือนร่องมันสำปะหลังเหมือนเดิมครับก็นู่นแหละถูกเลขเนาะเดี๋ยวจะไปร้อยไหมต่อนะครับหรือว่าท่านผู้ชมเข้ามาชมเพลงอ่าสาวกกตูมได้หากมีรายได้จริงๆรายได้เยอะๆนะครับพอจะร้อยไหมก็จะเอาไปร้อยไหมต่อนะครับต้องขอขอบคุณมากมายนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับสาวกกตูมครับรายได้ส่วนหนึ่งก็มอบให้ ค่าขนมนักเรียน จะมีนักเรียนบ้านกกตูมสาวๆตอนนี้น้อยกำลังป่งขนบัวนะครับท่านผู้ชมอเปาะอยู่นะครับ
ค่ะ
<laughs> วัยสิบห้าปีสิบหกปีนี่แหละอืมแล้ว
ค่ะค่ะ ทำทำจากความจริงใจอะค่ะทั้งคนแต่งแล้วก็คนร้องนะคะ
ครับ ครับผมก็พยายาม
ตั้งใจเต็มที่เลยกับ
ครับผมพยายามร้องอย่างสุดชีวิตเลยนะ
ค่ะ
ครับเส้นคอขึ้นเลยไม่รู้จะดังหรือเปล่า
ขอให้ดังขอให้ปังนะคะอย่าลืมติดตามเยอะๆนะคะแล้วก็รับชมรับฟังเยอะๆนะคะ
ครับ
รายได้ส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับเด็กๆที่โรงเรียน
ครับ
อะไรนะคะบ้านกกตูมเนาะ
บ้านบ้านกกตูม บ้านกกตูมครับ
จ้า
ครับแล้วก็ คุณมีชุดมายังเนี่ย
ชุด
ที่แบบใส่แบบเพลงนี้ต้องใส่สั้นๆแล้วก็นมใหญ่ๆแล้วก็เอวลอยๆมีไหมไหม
ไม่มี <laughs> เอาชุดนี้ได้ไหม <laughs> มันฉุกเฉินมันฉุกเฉิน
อาจจะเชิญได้
คือเจอกันโดยบังเอิญนะคะยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย
ครับยังไงก็ตามแต่นะครับผมก็จะฉุกเฉินแบบนี้ผมก็จะเอาชุดนี้ไปนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากผลงานเพลงสาวกกตูมนะครับล่าสุดไปชมช่องเชฟยันมาแล้วลงช่องเชฟยันนะครับ
ลงช่องเชฟยันนะคะ
ครับผมก็ขอขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเดี๋ยวจะไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเวลาไปกันเลยดีกว่านะ
Okay.
ไปเลยค่ะไปสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายอย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะคะ
Let's go.
บาย
Bye.
แซบอีสานมาแล้วแซบทุกข่าวเล่าตามที่เราเห็นที่นี่ทุกวัน